เธอเข้าไปดูเพจใหม่ฉันหน่อยดิ เข้าปะ เมื่อกี้มันขึ้นว่า Facebook อะไรไม่รองรับ
คืออะไรวะที่ไม่มีเบอร์ใช่ไหม อ้าวก็ถึงอะไรอยู่
ขึ้นใช่ปะ ได้ยินเสียงปะ เสียงชัดไหมไม้แตกไหม
ไม่แต่
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจามจะพามาดู เสียงแหบอยู่นะ จริงเหรอ ไปชมปะเนี่ย จริงเหรอ ไหนพูดสิ
อ่ะเอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมมันตัดเสียงรบกวน สวัสดีจ้า ลูกค้ามาจองรถแล้วจ้า มาเลยมาเลย ดีไหม เนาะดีนะ อ๋ออีอันจิ๋วอันนี้ที่มันดังๆใน TikTok นะ
ด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะก็จะเป็น Everest Sport ค่ะสีเทาของเรานี่เอง เธอพี่ทิพย์ถามอ่ะ โอเค นี่นะคะเดี๋ยวจำจะพาไปดูเจ้า Everest Sport คันนี้เลยนะคะว่าเดิมๆเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะเราก็คือแบบไม่ต้องจัดอะไรเพิ่มเลยนะคะอันนี้นะคะด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดนะคะ นี่ไฟของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงไฟ C cam เขาก็จะตรงนี้จะเป็นไฟแบบ ออโต้นะคะติดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะใช้งานได้จริงนะคะกลมๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าเซ็นเซอร์นะคะนี่ เซ็นเซอร์ เธอสปอร์ตนี้ไม่มีกล้องหน้าเหรอ
มันไม่ได้บวกแค่
นี่นะคะนี่ก็แล้วตัวหนังสือตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวนูนมาจากโรงงานของเขาเลยนะคะอันนี้คือไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ เอเวอเรสต์อันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะคะนี่กระจังหน้าของเจ้าสปอร์ตนี่เขาก็จะเป็นสีดำนะคะตรงนี้ตรงข้างในตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะมาถึงอยู่บนโชว์รูมก็มา ไลฟ์อยู่บนโชว์รูมเลย นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กของนางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบ20นะคะ255/55นะคะตรงนี้ นี่ สวยมากเลยของเขาก็จะเป็นก้านดำอยู่แล้วนะคะ เจ้าสปอร์ตก้านดำของเขานะคะนี่ สวยมากเลยแล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นสีดำนะคะ รุ่นอื่นจะไม่ใช่สีดำนะคะ <laughs> กระจกของเขานะคะกระจกของเขาตรงนี้ถึงตัวรถเราจะเป็นสีเทานะคะแล้วทำไมกระจกเป็นสีดำมาเธอ
สปอร์ตมันกระจกมันเป็นสีดำแล้วกระบะก็เป็น
อ๋อไม่ใช่สีนี้แล้วเนอะ
ไม่ใช่ ปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นสีเทาดำอ่ะชุดแต่งพวกนี้จะเป็นสีดำ
โอ้ ฉันก็ตกใจฉันก็ว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นสีอันนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดแต่ถ้าเป็นเรนเจอร์จะเป็นสีดำไฟ
อ๋อ อ๋อ เรนเจอร์จะเป็นสีกาไฟแต่ถ้าเอเวอเรสต์จะเป็นสีดำเงา
Yes sir เข้าไปดูข้างในค่ะ
นี่นะคะที่เปิดมือก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวให้มาแล้วนะคะตรงกระจกต้องเปิดด้วยนะ เวลาเลี้ยวเปิดใช้กันด้วยนะ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือภายในของเขานะคะ นี่นะคะเบาะหนัง
จอเท่าไหร่คะ
92 นิ้วค่ะ เบาะหนังของเราก็เท่มากเลยนี่เขาจะสกรีนมาเลยสปอร์ต
ใช่ค่ะ
เราเพิ่มความใหญ่ไปค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
คู่หน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะนี่สวยมากเลยเรียบหรูดูแพงต้องเอเวอเรสต์สปอร์ตเลยนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานได้จริงนะคะนี่ข้างบนก็ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ข้างล่างก็ใช้งานได้จริงนะคะเกียร์สัมภาระตรงนี้มีที่ใส่แก้วให้ด้วยนะ เกียร์นะคะเกียร์ตรงนี้ เกียร์อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะนี่ charger ตรงนี้ด้วย นี่ก็คือเรียบหรูดูแพงมากเลยโอ้โหนี่มันรถหรือเครื่องบินคะเนี่ย นี่นะคะอันนี้ก็คือด้านหลังของเขานะคะเดี๋ยวจำจะพาไปดูด้านหลังของเขานะคะ นี่ของเขาก็จะมี ราวหลังคายาวมาเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาถึง4จุดนะคะ นี่ ไฟก็มาแบบเท่ๆเลย อันนี้เป็น กล้องมองหลังนะคะเวลาเราถอยหลังนะคะก็จะมี นี่ก็เบาสบายเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะเราเรียบมากเลยเห็นไหมคะ นี่ คือวาง ยาวไปเลยอันนี้มีกล่องสัมภาระด้วยนะ อ๋อไม่ใช่อันนี้คือปิดไว้ อันด้านหลังก็มีไฟด้วยนะคะนี่เวลาแบบเก็บของตอนกลางคืนถ้าเราเปิดประตูมาแล้วก็จะเห็นแสงไฟตรงนี้นะคะ ด้านหลังถ้าเกิดเราดึงเบาะขึ้นใช่ไหมตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วที่พักแขนอะไรเราก็สามารถทำได้หมดเลยนะ คือ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะนี่เราก็เป็นแบบ นี่ปิดไฟฟ้าโอ้โหมันเท่มาก เรียบร้อยพอปิดเสร็จเขาก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่ ด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์ก็จะเป็นตรงนี้1จุด2จุด3จุด4จุดกันเลยทีเดียว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเจ้าสปอร์ตนะคะนี่เจ้าสปอร์ต แต่จามให้เดินแต่จามพาเดินดูรอบคันนะคะ ว่าเจ้าสปอร์ตของเราสวยแค่ไหนพี่โอนี่ไง เอเวอเรสต์เอ้ย Wildtrak
ขับเลย
ฮะ
ขึ้นรถขับเลย
ขับไปไหนพี่กุ้งอยู่บนรถ
ก็นั่นแหละเขาเอาให้เรา
พี่ไปหาพี่กุ้ง
เดี๋ยวจะชนกระจกอยู่แล้ว
<laughs>
ก็เลย
นี่นะจ๊ะ อ่ะ จ้ะว่าไงพี่
ใส่ไปแล้วจำขับไปจอดไว้ตรงรถไปรอที่รถอ่ะ
โอเคขอปิดไลฟ์ก่อนนะ เป็นไงคะสวยไหมคะถ้าเกิดสวยถูกใจก็อย่าลืมโทรมาหาน้องจามนะวันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจามไปออกบูธก่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ปิดก่อน น้องชา ขับไปบูธเลยไหม